สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พบกับช่องยายแหววตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหววสิมาเก็บยางค่ะพี่น้อง ยางกะกรีดได้ 10 มีด ยางช่วงนี้สิบ่ค่อยออก เพราะว่าเป็นช่วงพักหน้ายาง แต่ว่ายายแหววก็ยังกรีดคือเก่าอยู่ ถ้าบ่กรีดก็บ่มีงานสิไปเฮ็ดทางอื่น ยายแหววก็เลยหันมากรีดยางคือเก่า โดยสิบ่ได้พักหน้า ทั้งๆที่ช่วงนี้เป็นช่วงพักหน้าค่ะพี่น้อง แต่ว่ายางมันก็ออกบ่ดีดอกค่ะ กรีด 10 มีดจั่งได้ขาย เอายุงคือหลายแท้ กรีด 10 มีดจั่งได้ขายค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่กรีด 4 มีดก็ได้ขาย บัดนี้กรีด 10 มีดจั่งได้ขาย ก็ไคแน่ ราคายางก็สิว่าขึ้นมาจักหน่อย เคปก็ประมาณ 28 29 แล้วค่ะ บางคนก็ว่าขึ้น 30 ก็บ่ทันได้แน่ใจค่ะ ต้องไปเบิ่งมื้อนี้เบิ่งซิก่อน ค่ะพี่น้อง กะยายแหววก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ทุกทุกท่านละ ยายแหววกะสิพยายามตามไปเยี่ยมพี่น้องฮอดบ้านฮอดซองทุกท่านล่ะค่ะ ช้าแน่กะขออภัยกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ไปเก็บยาง อุปกรณ์ก่อนสิไปกะ ตะกอ พ่อใหญ่ลาวก็สิดัดเหล็กเส้นน้อยๆ ดัดให้เป็นรูปสระอา แล้วก็สิเฮ็ดพอประมาณพอดีกับจับ ตะกร้า ก็ใส่ตะกร้าใบละ 20 บาท แล้วพ่อใหญ่ลาวก็สิเอาลวด เส้นลวด มาเฮ็ดเป็นห่วงกะต่า ไว้ถ้าหิ้วเก็บ เวลาเฮาเก็บลงนี่ น้ำยางมันก็สิบ่ขัง น้ำมันก็สิหยดสิย้อยลงก้นกะต่า มาเฮาหิ้วเฮาหยังนี่มันก็สิบ่หนัก ไปค่ะพี่น้อง ไปเก็บยางกันได้เลยค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้กะ คือยางกรีดได้ 10 มีด ต้นมันใหญ่ ต้นมันออกดีเด้อค่ะ ก็สิได้เต็มโปพอดี 10 มีด แน่นอิงติ่ง นี่คือยาง 10 มีด แต่ก่อนหน้านั้นยายแหววกรีดยางนี่ก็แค่ 4 มีดก็ไปขายแล้ว ช่วงมันออกดีๆ ช่วงหนาวๆ อันช่วงนี้มันก็ ใบยางมันก็กำลังสิโป่งใหม่ ใบก็บ่ทันได้แก่ได้เขียว คิดว่าก็สิบ่เขียวไปกว่านี้ดอก เพราะว่ายายแหววบ่พักหน้ายาง ยางก็สิออกมาประมาณสีนี้แหละ ความเขียวของยาง ถ้าแปลงใดสวนใดเขาเจ้าพักก็สิเขียวดีกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ยายแหววบ่ได้พัก คันพักก็จักสิไปเฮ็ดหยัง ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะค่ะ รายได้ก็บ่มี พี่น้องบางท่านก็หนีขึ้นมาอยู่ภาคอีสานบ้านเจ้าของ หาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตของคนอีสาน เฮ็ดเกษตรแหน่ ปลูกผักปลูกแตงแหน่ แต่ว่ายายแหววก็ยึดอาชีพเสริมก็คือกรีดยางล่ะค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ล่ะค่ะ ยาง 10 มีด เนี่ย นี่ยาง 10 มีดเด้อค่ะนี่ 10 มีดจั่งเต็มถ้วย ปกติ 10 มีดปานนี้ได้ขายสองเทื่อแล้วเด้นี่ นี่ต้นน้อย ต้นใดมันน้อยมันก็สิออกส่ำนี่ล่ะค่ะ ยายแหววกะทนกรีดไปซื่อๆ เพราะว่ามันบ่มีรายได้อิหยัง กะเจ้าของมียาง ก็ต้องกรีดยางเนาะค่ะพี่น้อง จักสิไปเฮ็ดอิหยัง นี่คือยาง 10 มีดเด้อค่ะ ต้นออกหลายมันก็สิออกหลาย ต้นออกหน่อยมันก็สิออกหน่อย คาดว่างวดนี้ก็จักสิได้จักโล คันแม่น 200 โล เคฟน้ำยางออกก็สิ คันโล 30 ก็สิ 30 คูณ 200 ล่ะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็สิมีหน้าที่เก็บใส่กระสอบ เอาใส่รถเข็นไปตามร่อง ยายแหววกับลูกชายก็สิมีหน้าที่แกะออกจากถ้วย นี่ค่ะพี่น้อง รอบๆ สวนยางของยายแหวว ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ พื้นที่ 10 ไร่ จำนวนต้นยางก็ 800 ต้น 80 ต้นต่อไร่ค่ะพี่น้อง ยางบ่ทันได้พักหน้ายางเด้อค่ะนี่ อันยายแหววมาถ่ายรอบๆ สวนยางให้พี่น้องได้รับชม นี่นะคะ เนื้อที่แปลง 10 ไร่ จำนวนต้นยาง 800 ต้น กะจักสิยายแหววสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง คันบ่กรีดยาง รายได้ก็บ่มี หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็หันมาใส่ยาง ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีปานใด ก็อึดๆ อยากๆ แม่นว่ายางบ่ออกก็ต้องทนกรีด เพื่อความอยู่รอดค่ะพี่น้อง ทางนั้นก็แม่นพ่อใหญ่ลาวเก็บใส่กระสอบ ใส่รถเข็น ทางนี้สิแม่นยายแหวว ร่องสิแม่นยายแหวว เก็บหิ้ว คันเต็มก็เอาไปใส่รถเข็นนำพ่อใหญ่ล่ะ ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ยาง 800 ต้นนี่ก็บ่ได้กรีดทุกต้นเด้อค่ะ บ่แม่นว่า 800 ต้นได้กรีดหมดทุกต้นเด้อ ช่วงนี้มันยางบ่ออก ต้นใดบ่ค่อยออก ยายแหววก็ปิดไปเลย ก็สิหากรีดตั้งแต่ต้นใดมันมีน้ำ ต้นใดมันบ่มีน้ำ มันออกหน่อย ก็คือปิดหน้าไปเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ 10 ไร่ 800 ต้นก็จริง แต่ว่าช่วงนี้สิบ่ได้กรีดหมดทั้ง 800 ก็สิกรีดตั้งแต่ต้นยางต้นใดออกสม่ำเสมอคือเก่า น้ำยางเวลาออกก็บ่ไหลโดนหรอกค่ะพี่น้อง ออกก็ออกส่ำเก่าอยู่แล้วเวลาหยด แต่ว่าช่วงระยะเวลายางไหลน่ะ สิใช้เวลาหน่อย บ่ทันได้พอครึ่งชั่วโมงซ้ำก็เซาแล้ว หาลางเทื่อหาลางต้น อาศัยว่าหลายต้นซื่อๆ ได้ตื่มกัน พอมีรายได้ สิ้นเดือนมา พอมีรายได้ ได้ใช้ได้จ่าย ได้ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้ออยากซื้อกินในครอบครัวค่ะพี่น้อง แต่ว่ายางงวดนี้แน่นดีเด้อล่ะ มันยางหลายมีด ข้างทางนี้ก็สิแม่นลูกชาย เก็บซอยกันสามพ่อแม่ลูก เอานอนไว้นี่ละ กองไว้แล้วไปเอามาแต่สวนพุ้น แม่สิเก็บลงไป ยาง 10 มีดค่ะ นี่ละยาง 10 มีด ได้ถ้วยละส่ำนี่ละ ต้นใดมันน้อยก็สิน้อยกว่านี้ น้อยกว่านี้จักหน่อย ไปตามส่วน ค่ะ ยางก็เก็บแล้วพอดีค่ะพี่น้อง ได้จักสอบ ได้ห้าสอบ หกสอบ ก็ดีกว่าบ่มีรายได้ค่ะพี่น้อง ก็โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปเก็บยางขายรอบสุดท้ายปีนี้ ก็บ่แม่นรอบสุดท้ายดอก ก็ยังสิมีอีกรอบต่อไปอยู่ ยายแหววก็เก็บแล้วพอดี ก็ขอจบคลิปเก็บยางไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ